สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็สิพามาเบิ่งงัวของมาโนชญ์ฟาร์มนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าไปหาฟาร์มมาโนชญ์ฟาร์มอยู่กมลาไสย อยู่บ้านสระบัว งัวงามๆสวยๆ จากมาโนชญ์ฟาร์มนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับ ไปดูกันเลย ไปไปไป ฝากติดตาม ช่องพาเบิ่งงัวงามนะครับเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามกด Subscribe นะครับ ฟาร์มครับ อยู่บ่ไกลอยู่ท้ายหมู่บ้านนี่แหละครับ ผม อ้ายหนึ่งเราเอา เราขายน้ำมันมะพร้าวครับ มาทางัว เขาเรียกว่ามันเรียกว่า ครับ พวกน้ำตางัวไหลบ่ครับ